แต่กรุงเทพเคยเข้า top ห้าไปแล้ว แต่สระบุรียังไม่เคยเข้า top ห้า เลยตัดสินใจ ลงสระบุรี เพื่ออยากให้ เปิดประตูสระบุรีสระบุรีเข้า top ห้าสักที แต่ไม่เป็นไรเนาะ เรายัง ปีนี้เราเอาใหม่ ปีนี้อาจจะเข้า top ห้า ต้องบอกก่อนว่า ถ้าไม่มีแม่มอร์ฟีนหนูคงผ่านวันนั้นมาไม่ได้ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า คิดจะถอดใจในการ เลิกประกวดมิสแกรนด์ไปแล้ว เนื่องด้วยเคยมีสัญญาค่ายเพลง แต่ถ้าไม่มีแม่มอร์ฟีนวันนั้น คงไม่มีมะปรางในวันนี้ ถ้าไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นหนูก็คงไม่ควักเงินแปดแสนออกมาจ่าย เพื่อที่จะ หนูไม่อยากทำให้แม่มอร์ฟีนเสียใจ เขาเลือกหนูมาแล้วเป็นมิสแกรนด์ปี สองพันยี่สิบสี่ หนูอยากทำให้มันเต็มที่ และหนูอยากจะบอกว่าหนูรักสระบุรีเหมือนบ้านตัวเอง ใครที่จะประกวดมิสแกรนด์สระบุรี ถ้าคุณไม่รักสระบุรีจริง คุณจะไม่สามารถสื่อออกมาได้ว่า คุณเป็นมิสแกรนด์สระบุรีที่แท้จริง อยากให้มองถึงมะปรางถึงมะปรางเป็นคน อีสาน เอามาประกวดมิสแกรนด์สระบุรี มะปรางเอาตัวเองเข้ามาเป็น ชาวสระบุรียังได้เลยทำไมคุณถึงจะมาเป็นชาวสระบุรีไม่ได้ ถ้าคุณสายสะพายเป็นสระบุรีแล้ว อยากให้ในใจลึกๆของคุณเป็นสระบุรีเช่นกัน ถึงแม้ว่า มะปรางจะอยู่ที่ top สิบ แต่ก็ขอบคุณบอสมากๆเลยนะคะ ที่เลือกเข้าทีม มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี สองพันยี่สิบสี่ ขอบคุณมากๆค่ะ หลายคนอาจจะเห็นว่าหนูขายกางเกงยีน ซึ่งมันรายได้ดีมากๆ บางคนอาจจะบอกว่ามันขายถูก แต่มัน รวมๆแล้วมันก็ได้เยอะ ซึ่ง งานรีวิวเราก็น้อยลง แต่หนูก็ยังมีสองมือสองเท้า ที่จะช่วยให้ตัวเองมีรายได้เท่าเดิม คือการขายกางเกงยีนในราคาหลักร้อยค่ะ แม่บอกเองอยากช่วยทุกอย่างเลย แต่หนูขอบคุณแม่มากๆ หนูดูแม่เป็นตัวอย่าง แม่ไม่เคยพึ่งใคร แม่ สู้ด้วยตัวเองมาโดยตลอด และหนูก็จะสู้ด้วยตัวเองค่ะ หนูหวังว่าคนที่จะได้เป็นมิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบห้า จะรักสระบุรีแบบที่น้องมาร์ครัก และทุ่มเทให้กับสายสะพายสระบุรีให้มันแข็งแกร่ง เพื่อเข้ายืน top ห้า ในปี สองพันยี่สิบห้า ให้ได้ ขอฝาก บอกทุกคนว่า มีคนช่วยเหลือหนูเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นพี่ไนท์ พี่ปอ แบงค์ที่คอยดูแลนะคะ แล้วก็ทีมงานสระบุรีทุกๆคน แม่พัดโอ้เยอะมากเลยนะคะ หนูอาจจะพูดไม่หมด รวมเลยละกัน ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่คอย support หนูตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ขอบคุณดีสิทธิ์ที่แต่งที่ตัดชุดให้หนูสวยมากตั้งแต่รอบ final ปี สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนยังจำขึ้นใจคืองูเขียวน้อยนะคะ มันคือพญานาคหน่อยเด้อสูมันบอแมนหยัง บางคนอาจจะดูไม่ออกมันคือพญานาคตรงไหน ตรงไหน มันคือตรงนมค่อยนะคะ ทั้งสองฝั่งคือพญานาคปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมา ซึ่งหนูศรัทธามากๆ แล้วก็ สุดท้ายขอร้องเพลงนี้ให้กับคนที่ หมดหนทางในการทำมาหากิน แต่หนูเชื่อว่าทุกคนยังมีสองมือสองเท้า ที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ ขอร้องเพลงนี้ด้วยกันได้ไหมคะ เธอเก่งกว่าใครทั้งนั้น เธอฝ่าฟันเรื่องราวตั้งมากมาย แม้หนทางมืดมนเจียนตาย แต่เธอก็ยังผ่านมาได้เสมอ เธอเก่งที่สุดรู้ไหม ฉันมองดูเธออยู่เสมอ และคอยเป็นกำลังใจให้เธอ เธอเก่งเสมอฉันรักเธอ ที่สุด อย่างสุดท้าย อยากจะบอกทุกคนว่า เป็นเวทีแรก และเป็นเวทีสุดท้ายที่น้องมาจะประกวด น้องมาขอจบ เส้นทางการเป็นนางงาม ไว้กับ มิสแกรนด์สระบุรีและ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ฝากน้องมาไว้เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้น้องมาเข้าไปอยู่ในใจทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ น้องมาอยู่ในใจทุกคนไหมคะ มะปรางสุนทรีอ้วนอิน รองอันดับห้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ มะปรางสุนทรีอ้วนอิน มิสแกรนด์สระบุรี
มะปรางเป็น นางงามที่มีวินัยสูงมากนะคะ มะปรางเป็นคนที่ฟินอีกคนหนึ่งที่บอกได้เลยว่ารักเหมือนพี่น้องกันจริงๆ จิตใจงามมาก แล้วก็ไม่เคยที่จะ คิดเรื่องผลประโยชน์อะไรกับฟินเลย มะปรางมีแต่ให้ฟิน ณวันที่เขาได้เงิน ซึ่งเป็นรางวัลมานะคะ ซึ่งเขามีสิทธิ์ที่จะเก็บไว้เอง แต่เขาเลือกที่จะโอนให้ฟินหลักแสน ทั้งๆที่ตัวเขาเองช่วงนั้นก็งานน้อย ฟินก็ซาบซึ้งในตัวมะปรางมาก ไม่ว่าจะเป็นการ ปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างให้เกียรติ แล้วก็สำนึกบุญคุณของคนอื่นเสมอมานะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็หวังว่า ลูกสาวคนนี้ จะเป็นลูกสาวที่เจริญเติบโตไปในทิศทางที่สวยงามตลอดไปนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะปิดเส้นทางนางงามกับ Miss Grand Thailand แต่ฟินเชื่อมั่นว่าคนอย่างมะปรางเป็นคนที่มีคุณภาพ และเชื่อมั่นว่ามะปรางจะต้องเติบโตเป็นคนที่เจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นลูกสาวแม่ตลอดไปนะคะลูก
ต้องขอขอบคุณคุณมอร์ฟีนด้วยนะครับ และขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ ให้กับมะปรางสุนทรีอ้วนอินครับ